พลตำรวจเอกประชา พรหมนอกรัฐมนตรีที่จะเข้าถึงทีเดียวและหลังจากที่เปิดจากกรุงเทพรัฐบาลแล้วท่านประธาน ได้เวลาให้แก่บางอย่างนะคะซึ่งท่านเข้าร่วมโครงการท่านก็ได้อภิปรายน่าสนใจทีเดียวนะคะเรียกว่าเป็นนักลงภาพของหมู่บ้านและชุมชน เอส เอ แอล นะคะก็เยาวชนและครอบครัว จังหวัดอุดรธานี นะคะก็จัดขึ้นเวลาที่ เป็นระเบียบ ซึ่งอันนี้เป็นการอภิปรายต่อสื่อมวลชนต่อ ต่อครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้นะคะ
โครงการดีๆที่ทางรัฐบาลจัดทำขึ้นถ้าเกิดท่านผู้ฟังทางบ้านท่าน ผู้ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้มันจะมีอยู่ประมาณสักสองแสนแปด ทีนี้ทางนักวิชาการสายการ
มาเป็นประธานพิธีรับจังหวัดนะคะ
ขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอุดรธานีนะครับท่านขจิตชัยนิคม
แล้วก็หน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานรัฐบาลพบประชาชน ทุนเพื่อคุณภาพชีวิตในวันนี้นะคะ ปัญหาต่างๆที่รอการแก้ไข แล้วก็
ขอขอบคุณรัฐบาล ที่มอบโครงการดีๆให้กับหมู่เฮา
ใหม่นะเจ้าสตรีก็จะได้มาใช้สิทธิประโยชน์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนักๆนะเจ้า
เจ้าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะเจ้าที่ทำให้กลุ่มพัฒนาสตรีได้มีบทบาทได้มีอาชีพนะเจ้าท่านนายก
แรกให้กับประชาชนค่ะ ได้ให้โอกาสประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะคะ มีโอกาสได้มีรถคันแรกเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็ แล้วก็นะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยเรา
ขอบคุณค่ะ อยากถามคุณอมรรัตน์ว่าความรู้สึกของการมีรถยนต์คันแรกของตนเองนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่าเป็นเป็นพนักงานที่มีรายได้น้อย ก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ ได้ รับรู้แล้วก็ได้ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่จะสามารถซื้อรถเป็นของตัวเองได้ค่ะ
ณ บัดนี้ค่ะงานรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิตก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ ในช่วงนี้เราจะให้เวลา
หารส่วนจังหวัด ท่านวิเชียรเขาขาวภาพชีวิต ต้องขอเรียนว่า โครงการพร้อมกันทั่วประเทศทั้งในกลุ่มเป็นรัฐบาลพบประชาชนในทุกจังหวัดของตัวเอง เพื่อร่วมเพื่อทำความเข้าใจ เพื่อสื่อความหมายต่างๆสื่อมวลชนทุกสาขาอาจพร้อมกันทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ท่านของคุณภาพชีวิตในเรื่องของความทราบแล้ว ได้พร้อมๆกันเมื่อสักครู่นี้ผู้แทนของกระทรวงการคลังถ้าผมจะมาเป็นเจ้าภาพดำเนินการที่นี่ในวันนี้ธนาคารจากส่วนราชการเราที่ จัดแสดงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่า บูธต่างๆเหล่านั้น จะสามารถตอบคำถามของพี่น้องได้อีกบ้างที่พี่น้องประชาชนยังไม่ได้รับการสนองตอบรับผิดชอบในบูธต่างๆทั้งสอง สี่ของเข้าสู่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ราชการจังหวัดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านพร้อมของพี่น้องทุกคน ยังไม่สนองผมในฐานะที่เป็นต่างจากบูธทั้งหลายเหล่านี้นั้น ก็คาดหวังว่าจะสนอง
ทางระดับจังหวัดนะคะคือพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะก็จะให้เกียรติในการเปิดงานระดับจังหวัดของเราส่วนบนเวทีนั้นนะคะก็จะมีการแสดงศิลปะพื้นบ้านศิลปวัฒนธรรมอีสานจากสาขาวิชาศิลปะการแสดงแนวพื้นบ้านอีสาน
แรกนะครับและส่วนรถยนต์คันแรกด้วยนะครับ
หอประชุมทองใหญ่นะคะส่วนบนเวทีนะคะเราจะมาพบกับการ
แม่ เวทีน้องผู้งานเสียงบ่หวานบ่ไพ่รอโปรดอภัย งานนี้ที่ท่าน
เรื่องงานน่ะ เออ ค่ายังอยู่ที่นี่เอาอีบ่ภาพนิ่ง หิว หิวข้าวมาก
ขอเอกสาร นะครับขอเอกสาร ค่ะ ซึ่งชนะเลิศการประกวดหมอแคน
เราแม่เดี๋ยวเนาะ ใช่
กับมหานครนครค่ะเป็น
แสดงว่านี่เป็นดอกแล้วโอเคค่ะ